คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงแก่ผู้รับชมเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเกม Mayan gems นะคะ ในค่าย Micro Gaming นะ ก่อนอื่นเลยเราไปดูรายละเอียดเกมกันก่อน พวกนี้คือสัญลักษณ์ในเกมนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นจำนวนสัญลักษณ์นะ ตัวสีเขียวๆนะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวสีเหลืองนะ ก็คือราคาที่เขาจ่ายให้เรานะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นแถวการจ่ายนะ โอเค ถัดมาดูจำนวนเงินที่จะลงเล่นในแต่ละตาก่อน วันนี้เราเล่นตาละ 15 แล้วกันค่ะ ดูตรงนี้นะ โอเค กดสปินไปเลย นี่ รูปก็คือสีสวยคมชัดมากๆค่ะ อุ๊ย อุ๊ย กดแบบครั้งสองครั้งก็คือได้รางวัลแบบใหญ่ๆเลยเหรอ ได้มาเท่าไหร่คะ 48 หรือเปล่า ใช่ไหม nice นะคะ nice รางวัลนะ นี่ได้มา 48 นะคะ ขอบคุณค่ะ เกมนี้นะคะก็มาในธีมอัญมณีของมายันนะ อุ๊ย 15 โอเค สังเกตได้เลยนะคะว่า สีสันคือสวยสดใสคมชัดมากๆนะ แล้วก็ตัวเกมเล่นได้ไหลลื่นแล้วก็เสถียรสุดๆเลยนะคะนี่ โอเค ด้านหลังนะคะเหมือนจะเป็น background เป็นน้ำตกนะ แล้วก็มีหิ่งห้อยด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่ลอยขึ้นมา 30 โอเค ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าแบบอยากเพิ่มหรือว่าอยากลดจำนวนเงินที่ลงไปก็กดตรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่าเรายังนะคะ เราจะเล่นตาละเท่านี้ไปก่อนนะ เล่นไปแบบเรื่อยๆ เพราะว่ามันเล่นง่ายมากๆนะคะ เนี่ย อยู่ที่ดวงแล้วนะ ว่าจะปังหรือจะพังนะคะ แต่ดูๆแล้วคลิปนี้อาจจะต้องสู้ชีวิตหรือเปล่า อุ้ย มีเสียงกริ่งด้วยนี่ ได้รางวัลเมกานะคะ รางวัลใหญ่เลยโผล่มาแล้วนะ ในที่สุดก็โผล่มาสักทีนะคะ เท่าไหร่เอ่ย อุ๊ย อุ๊ย 120เหรอ 120 แน่เลยทุกคน120 จริงด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คือเซอร์ไพรส์มากนะ ไม่คิดว่าจะได้นะ โอ้โห รางวัลเมกาครั้งที่2ค่ะทุกคน รางวัลเมกาครั้งที่2นะ คือเกินไปปะ รอบนี้ได้ 150 นะคะ เยอะมากๆนะ เยอะมากๆ โอเค ขอบคุณมากค่ะ นี่ อุ๊ย อย่าบอกว่าเป็นรางวัลเมกา ยังไม่ใช่นะ รอบนี้ได้มา 90 นะ ได้เยอะจริงนะเนี่ย โอ้โห สุดปังอะ ไปเลย ไปเลยจ้าแม่
LSM 99 คลิก ฝากครั้งแรกของวันรับโบนัสทันที 3%เปลี่ยนยอดเล่นของเพื่อนให้เป็นรายได้ของคุณ ชวนเพื่อนยิ่งชวนยิ่งรวย รับค่านายหน้าสูงสุด 0.7%ติดต่อสอบถามได้ที่ Line Official @99 คลิก
โอ้โห รางวัล mega ครั้งที่ 3 นะคะทุกคน สุดยอดมากรางวัล mega ครั้งที่ 3 นะ รอบนี้ได้ 180 เหมือนเดิมนะ อุ๊ย ไม่ใช่สิ เท่าไหร่เนี่ย อุ๊ยทำไมได้เยอะจังเลย รอบนี้ 255 นะคะ โอเค วันนี้ก็จะขอรีวิวเกม Mayan Gem นะคะคร่าวๆประมาณนี้เลย นี่ก่อนจะปิดคลิปก็คือรางวัล mega ครั้งที่ 4 จัดมาแบบเบิ่มๆ 225 นะคะ รอบนี้ ได้แต่รางวัล mega ล้วนๆเลยนะคะเนี่ยกำลังจะปิดคลิปแล้วก็ยังได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องมาด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย